นี่ครับ งานส่งด่วน จริงๆก็ไม่เชิงส่งด่วนนะ คือเขาเรียกอะไร ส่งลาลามูฟอันนี้สั่งกับผมเองเลย ราคาพิเศษ นี่ครับ ก็คือส่งพิเศษ เอ้ย ส่งปกติ แต่มันถึงเร็วไง เพราะเป็นมอเตอร์ไซค์มารับ เราจะใส่แค่กล่องใบนี้ไปนะครับ เพราะว่าผ่านรถแค่คันเดียว ไม่ใช่แบบว่าขนส่งไกลมาก อันนี้ในกรุงเทพ เดี๋ยวจากมือผมเนี่ยแพ็คเสร็จโดยประมาณนะ 30 นาที ถึงมือลูกค้าเลย เร็วจัด ขาสวยครับ มีน็อตเนี่ยเขอะๆนิดนึง หน่อยๆ นอกนั้นโอเคหมดนี่ครับ ใช้งานดีมีผล test อ่ะ serial number นี่ serial number นี้ สวยๆนะ ปิดฝาไป ผมแปะวอยก่อน ลืมแปะวอย เดี๋ยวไปเอาวอยมาก่อนนะ ก็ว่าลืมอะไร แปะวอยก่อน ฝาหลัง ผมไปเอาวอยมาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือใครอยากได้สินค้าทันทีในวันนี้ในเขตกรุงเทพ ได้เลยลาลามูฟ ลาลาคอฟ ลาลามูฟกับลาลาคอฟเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า เราก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเขาส่งเร็ว เดี๋ยวเรียกเนี่ยปุ๊บ แพ็คเสร็จมาเลย เมื่อกี้ก็มาไปแล้ว นี่ก็เดี๋ยวมาอีก เอาแปะตรงนี้นะ ให้มันสวยๆ นี่ แกะไม่ได้นะ แปะได้อย่างเดียวแกะไม่ได้ ASUS Prime B250M-A มีสล็อต NVMe ใช้กับ Intel Gen 6 Gen 7 ครับ เช่น i7 6700 i7 7700 นี่ ด้านหลัง ฝา โอเค เดี๋ยวเราแพ็คไปแบบนี้ เดี๋ยวท่านพี่มอเตอร์ไซค์มารับจะได้บุ๊บถึงเลย หมายถึงก็แกะง่าย ที่ไหนที่แพ็คลืม เดี๋ยว นี่ bubble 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 ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ สนับสนุน Gling Corporation เดี๋ยวผมไปหาสินค้ามาเพิ่มดีๆ เยอะๆ แต่ต้องขายดีด้วยนะ ไม่ใช่แบบ ถ้าขายไม่ดีแล้วไปหามาเพิ่มก็จะเป็นเรื่องนะครับ ต้องขายดีก่อน ขายดีปุ๊บ หามาก็จะเป็นความสุข ใช่ไหม นี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน อ่ะ จะวางไปอย่างนี้ จะพอดีเลย อันนี้พอดีเกินไปนะครับ สังเกตได้ว่าจะปิดไม่ได้ ก็ มันเล็กนะ ตัดหัวสิครับ หัวของบับเบิ้ล ด้านบนตัดได้พูดว่าตัดด้านบนเดี๋ยวตัดด้านบน อ่ะ ตัดด้านล่าง นี่ โอเค ยังปิดไม่ได้ ทำไมมันยากงี้เนี่ย ต้องตัดอีกอ่ะ ปิดไม่ได้อ่ะ แทะเลนแทะเลน ปิดไม่ได้ ใส่แรมได้4แถวนะบอร์ดใบนี้ กล้องไม่เห็นลืม ตัดงี้ อ่ะ ปิดได้ยัง จริงๆตามหลักต้องปิดได้แล้ว นี่ปิดได้แล้ว โอเค วัดระดับแล้วได้ฝาหลังวางไปอย่างนี้นะ อันนี้มอไซค์คันเดียวไปส่ง คง ไม่คงอ่ะ ต้องดิ ต้องปลอดภัยอยู่แล้วไม่มีอะไร นี่ สวยเลย ใส่ กล่องไอ้นี่ไปให้ A520M KV2 30 นาทีครับ โดยประมาณ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ถึงมือเลย เฉพาะเจ้านี้นะ ไม่ใช่ทุกเจ้านะ เฉพาะลูกค้าเจ้านี้นะ เพราะว่าผมดูจาก แมป ลาลามูฟ แล้วมันไม่ไกล มอเตอร์ไซค์บึ้นไปเนี่ย ปุ๊บ เดี๋ยวผมเรียก แล้วก็ผมใช้ กระเป๋าจ่ายเงิน ลาลามูฟ แล้วคุณลูกค้าก็แค่ จ่ายเงินผม ง่ายมากเลยเห็นไหม แต่ ลาลามูฟ ผมก็จัดการให้ก่อน จัดการค่าส่งให้ก่อน เพราะว่าใช้ไอ้กระเป๋าตังค์มันง่ายดีอ่ะ มันมีตังค์อยู่ในแอป พูดเหมือนมี ลาลามูฟ เป็นสปอนเซอร์เลย ไม่ใช่นะครับ ไม่มี <laughs> แต่ถ้ามีก็ดีนะ แต่ไม่มี แต่ว่าใช้ดีไง ก็บอกต่อ อ่ะ เสร็จแล้ว รอรับได้เลยครับ 30 นาที บึนไป โอเค ขอบคุณทุกท่านจริงๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้ะ